มี inbox มาถามครูอ้อมว่าช่วยแนะนำให้หน่อยค่ะ วิธีกำจัดความกลัว ถ้าเราพูดกันถึงเรื่องออนไลน์นะคะ การกลัวเนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่างค่ะในออนไลน์ลำดับแรกเลย กลัวการไลฟ์กลัวการออกกล้อง กลัวการทำคลิป วิธีแก้การกลัวที่ดีที่สุดนั่นคือการลงมือทำค่ะ และการที่เราทำซ้ำบ่อยๆ เรามั่นใจแล้วว่าเราทำได้เราพูดได้ เราความกลัวมันก็จะหายไปค่ะ เพราะฉะนั้นการกลัวการออกกล้องแก้ด้วยการออกกล้องและลงมือทำค่ะ บันทึกคลิปวิดีโอ ก่อนที่เราจะบันทึกคลิปวิดีโอ เราควรเตรียมเนื้อหาก่อนค่ะ หรือว่าให้มีใครตั้งคำถามมาเหมือนณตอนเนี้ยมี inbox มาถามครูอ้อมว่า อาจารย์ช่วยแนะนำวิธีกำจัดความกลัวให้หน่อย ครูก็ได้หัวข้อในการทำคอนเทนต์เลยค่ะ อ๋อ ถ้าวิธีกำจัดความกลัวก็คือลงมือทำค่ะ แรก ๆ ใหม่ ๆ เราอาจจะตื่นเต้นประหม่าเราคิดว่าเราอาจจะดูไม่ดี พูดได้ไม่ดี ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน เริ่มต้นง่าย ๆ ค่ะ ให้มีคำถามเข้ามา หรือว่าเราไปดูหัวข้อไหนที่เราโดนใจที่เราอยากจะพูด เราก็พูดก่อนค่ะ พูดก่อนบันทึกคลิปสักสองสามรอบ พูดวนๆค่ะ นอกกล้องนะคะ พูดวนๆจนรู้สึกว่า เรา get เราเข้าใจเองแล้ว ทีนี้เรามาบันทึกวิดีโอเลยค่ะ หามุมกล้องสวยๆ แสงสวยๆ พระอาทิตย์อยู่ทางไหนหันหน้าหาพระอาทิตย์เลยค่ะ หรือแสงสว่างมาส่องมาจากทางไหน เราก็หันหน้า หาแสงสว่างทางด้านนั้นนะคะ หน้าเราจะได้ไม่มืด มันจะดูดี ถ้าเราเห็นภาพเราดูดีในกล้องเนี่ย จะทำให้เรายิ่งมั่นใจค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความสวยงามของภาพ มันไม่ได้มองมันไม่ได้คิดว่ามันจะต้องสวยเหมือนนางงามเหมือนพระเอก แต่มันสวยในแบบของเรา มันดูดีในแบบของเราค่ะ หลายๆ คนอาจจะชอบคนแบบเรา มีค่ะ มีไม่ใช่หลาย ๆ คน ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องถูกใจใครบางคน เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะไม่ชอบสไตล์เรา แต่บางคนอาจจะชอบ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลค่ะ เราจะเป็นที่รักและที่ชื่นชอบของใครหลาย ๆ คนค่ะ เริ่มต้นเราต้องชนะใจเราเองให้ได้ก่อน ให้รักตัวเองให้ได้ก่อนแล้วออกกล้อง แล้วก็พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคน เหมือนวิธีการกำจัดความกลัวในวันนี้ ก็คือลงมือทำค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคำถามที่แชทมาทาง inbox แล้วเจอคลิปดีๆ ได้ใหม่ จากเพจครูอ้อมสุภัสสรสอนทำออนไลน์สร้างรายได้10เท่า ด้วยรักและส่งพลังค่ะ ครูอ้อมสุภัสสร